สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูใจนะคะ กับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการเขียนโปรแกรมนะคะ หัวข้อในการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ จะมีทั้งหมด 2 หัวข้อนะคะ หัวข้อที่ 1 ก็คือในเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ วิธีการเขียนโปรแกรมขั้นตอนวิธี หัวข้อที่ 2 แหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ 1. โปรแกรมคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเป็นคำสั่งต่างๆ ที่เขียนไว้ให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามต้องการ การออกแบบโปรแกรมเป็นการวางลำดับการทำงานนะคะ โดยนำคำสั่งต่างๆ ที่คอมพิวเตอร์รู้จักมาเรียงต่อกัน ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ จะแนะนำซอฟต์แวร์ที่ฝึกเขียนโปรแกรมอย่างง่ายชื่อว่า Scratch นะคะ เมื่อติดตั้งบนคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเราก็จะพบหน้าโปรแกรมซึ่งมีลักษณะดังนี้นะคะ จะมีกลุ่มคำสั่งที่อยู่ตรงแถบด้านบนนะคะ พื้นที่เขียนสคริปต์และเสียง ฉากสำหรับแสดงตัวละคร และตัวละคร เมื่อนำเมาส์ไปคลิกที่เมนูในกลุ่มคำสั่งนะคะ โปรแกรมจะแสดงคำสั่งในกลุ่มนั้นออกมา อย่างเช่น ถ้าคลิกเมาส์ที่เมนูเสียงนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงบล็อกคำสั่งเสียงออกมาดังรูปภาพ ในโปรแกรมนะคะได้กำหนดเสียงต่างๆ ให้เลือกใช้ได้อย่างง่าย และหากเราต้องการเลือกเสียงกลองนะคะ ก็มีเสียงกลองลักษณะต่างๆ ให้เลือกใช้ โดยสามารถคลิกเมาส์หรือว่าพิมพ์ข้อความเป็นตัวเลข เมื่อเราคลิกเมาส์ไปแล้วนะคะ โปรแกรมแสดงเสียงกลองลักษณะต่างๆ ก็จะปรากฏออกมาดังเช่นรูปภาพ หากคลิกเมาส์เลือกคำสั่งควบคุมนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงบล็อกคำสั่งควบคุมออกมาดังภาพนะคะ ซึ่งใช้ควบคุมการทำงานของโปรแกรมและตัวละคร อย่างเช่น สั่งโปรแกรมให้ทำงานเมื่อมีการคลิกเมาส์ให้ทำงานซ้ำๆ วิธีการเขียนโปรแกรมนะคะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นทำได้โดยนำบล็อกคำสั่งที่ต้องการนะคะ มาวางบนพื้นที่เขียนสคริปต์แล้วก็เสียงดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือคลิกเมาส์เลือกกลุ่มคำสั่งนะคะ ที่กลุ่มควบคุมที่หมายเลข 1 ชี้ไปนะคะ ขั้นตอนที่ 2 คลิกเมาส์เลือกบล็อกคำสั่งนะคะ เมื่อถูกคลิกนะคะ แล้วลากมาวางบนพื้นที่เขียนสคริปต์และเสียง ขั้นตอนที่ 3 นะคะ คลิกเมาส์เลือกกลุ่มคำสั่งเสียงนะคะ ที่หมายเลข 3 ชี้ไปนะคะ ขั้นตอนที่ 4 คลิกเมาส์เลือกบล็อกคำสั่งเล่นเสียงนะคะ จะเป็นเสียงเหมียวนะคะ ก็คือเสียงแมวนั่นเอง แล้วลากมาวางต่อจากบล็อกคำสั่งเมื่อถูกคลิก ขั้นตอนที่ 5 นะคะ คลิกเมาส์เลือกกลุ่มคำสั่งควบคุมเช่นเดิมนะคะ ขั้นตอนที่ 6 คลิกเมาส์เลือกบล็อกคำสั่ง รอ 1 วินาที แล้วลากมาวางต่อจากบล็อกคำสั่งเล่นเสียงเหมียว ขั้นตอนที่ 7 นะคะ คลิกเมาส์เลือกกลุ่มคำสั่งเสียงนะคะ ขั้นตอนที่ 8 คลิกเมาส์เลือกบล็อกคำสั่งเล่นกลองนะคะ จะมีเลข 48 เป็น 0.2 จังหวะนะคะ แล้วลากมาวางต่อจากบล็อกคำสั่งรอ 1 วินาที ขั้นตอนที่ 9 คลิกเมาส์เลือกบล็อกคำสั่งเมื่อถูกคลิกนะคะ ซึ่งอยู่บนพื้นที่เขียนสคริปต์และเสียง โปรแกรมจะเล่นเสียงเหมียวแล้วหยุด 1 วินาทีก็จะเล่นเสียงกลองออกมา ขั้นตอนวิธีนะคะ เป็นการสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ในการเริ่มเขียนโปรแกรมจะต้องออกแบบการทำงานโปรแกรมขึ้นมาก่อน หรือเรียกว่าขั้นตอนวิธีนะคะ ซึ่งทำได้โดยตรงโดยการสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างเช่น หากต้องการให้ตัวละครเคลื่อนที่นะคะ สามารถทำได้ดังนี้ ก็คือเริ่มต้นคลิกเมาส์เดิน109แล้วจบนะคะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการเขียนนะคะ วิธีการเขียนโปรแกรมและก็ขั้นตอนวิธี 2 นะคะ แหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ แหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ ก็อย่างเช่นเว็บไซต์ที่คุณครูขึ้นให้นะคะ จะมีบทเรียนนะคะ ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ให้เลือกศึกษามากมายนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาก็จะแสดงหน้าเว็บไซต์ดังรูปภาพนะคะ ในจอเนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกเมนูคอร์สแคตตาล็อกนะคะ ก็จะมีคอร์สให้เลือกศึกษามากมายเลย ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนไปทำกิจกรรมที่ 1 โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในหนังสือเรียนหน้า 103 ถึงหน้า 105 นะคะ ทำเฉพาะข้อ 1 ข้อ 2 แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ นอกนั้นนักเรียนไม่ต้องทำนะคะ เว้นไว้ ข้อที่ 1 ในหน้า 103 นะคะ ให้นักเรียนนำคำตอบที่กำหนดเติมลงในช่องว่างให้ตรงกับโปรแกรม Scratch นะคะ โดยคำที่กำหนดมาให้จะอยู่ในแถบสีด้านบน แถบสีเขียวอ่านว่ากลุ่มคำสั่ง แถบสีชมพูอ่านว่าฉาก แถบสีส้มอ่านว่าตัวละคร แถบสีฟ้าอ่านว่าพื้นที่เขียนสคริปต์และเสียงนะคะ ให้นำคำเหล่านี้ลงไปเติมในช่องว่างนะคะ ให้ตรงกับโปรแกรม Scratch ข้อที่ 2 ในหน้า 104 นะคะ ให้นักเรียนร่วมกันพิจารณาข้อความที่กำหนดแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่กล่าวถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายกากบาทลงในวงกลมหน้าข้อความที่กล่าวผิดนะคะ จะมีข้อความมาให้ 5 ข้อความในแถบสีนะคะ แถบสีชมพูบอกว่าคลิกเมาส์ที่กลุ่มคำสั่งเสียงเพื่อเลือกเสียงที่ต้องการ แถบสีเขียวนะคะ อ่านว่าคลิกเมาส์ที่กลุ่มคำสั่งรูปร่างเพื่อเลือกตัวละคร แถบสีม่วงนะคะ อ่านว่า ควบคุมเป็นกลุ่มคำสั่งควบคุมการทำงานของตัวละคร แถบสีฟ้าอ่านว่า หากต้องการกำหนดให้ตัวละครเคลื่อนที่ให้เลือกกลุ่มคำสั่งการเคลื่อนที่ แถบสีส้มอ่านว่าโปรแกรม Scratch สามารถเลือกตัวละครได้หลายตัวนะคะ ข้อความใดนะคะถูกต้องทำเครื่องหมายถูกลงในวงกลม ข้อความไหนนะคะไม่ถูกต้องให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาทลงไป ข้อที่ 3 นะคะ ในหน้า 105 ให้นักเรียนออกแบบขั้นตอนวิธีให้ตัวละครเคลื่อนที่โดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดลงในช่องว่างนะคะ ขั้นตอนวิธีที่ทำให้ตัวละครเคลื่อนที่ได้มีอะไรบ้างนะคะ จากการที่เราเรียนรู้มาให้นักเรียนเติมลงไป ต่อไปนะคะ ไปทำกิจกรรมที่ 2 แหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ ให้นักเรียนทำเฉพาะข้อที่ 1 ในหน้า 112 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ถามว่าสื่อชนิดใดบ้างที่ช่วยในการเขียนโปรแกรม และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะคะ มีรูปภาพแหล่งเรียนรู้นะคะมาให้ด้านล่าง แหล่งเรียนรู้ไหนที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกลงไป เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมที่ 1 และก็กิจกรรมที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งไปที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของนักเรียน เพื่อให้คุณครูได้ตรวจเช็คความถูกต้องให้กับงานของนักเรียน สำหรับคลิปนี้นะคะ จะจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ